ครับช่อง 33 เราเริ่มถ่ายทอดสดมวยไทยไฟท์ภูเก็ตให้ชมกัน 18:20 น.แล้วชมต่อเนื่องทางช่อง 28 ตรงนี้ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนักมวยไทยไฟท์พร้อมแค่ไหนนักแสดงช่อง 3 มุ่งมั่นขนาดไหนติดตามรายงานจากคุณกันศรีภักดีครับ
จังหวัดภูเก็ตถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองไทยที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาตลอดทั้งปี และกว่า 10 ปีที่ Tiger Muaythai ยิมมวยไทยฟิตเนสครบวงจร ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการเผยแพร่มวยไทย ที่บริหารงานโดยคนไทย ลูกค้าส่วนใหญ่ถึง 99% เป็นชาวต่างชาติ และมีความหลากหลายกว่า 50 ประเทศทั่วโลก ติดอันดับเป็นยิมมวยไทยที่ดีที่สุดของโลก
ก็ตอนที่เข้ามาดูทีแรกเนี่ยเราก็ทึ่งมากเลยว่ามันมีชาวต่างชาตินี่ประมาณสัก100 คนได้นะฝึกมวยออกกำลังกายอยู่ที่นี่นะฮะ ก็หลังจากวันนั้นเราก็มาทำการปรับปรุงนะครับจนวันนี้เนี่ยก็ประมาณสัก 600-700 คนต่อวันนะ
Because there's so much Muay Thai in the country where I'm from, Muay Thai kickboxing, but it always looks Western and yeah, it looks just westernized. And my cousin once came home from a Tiger Muay Thai camp, and it looked like the traditional Muay Thai he learned here. So it's like, I want to learn that, and that's why I came here. Yeah.
นอกจากฝึกสอนมวยไทยที่นี่ยังมีการออกกำลังกายในหลากหลายรูปแบบ ร้านค้าขายของที่ระลึก รวมไปถึงร้านอาหาร สิ่งอำนวยความสะดวกเสริมสร้างรายได้ครบวงจร และเดือนหน้า Tiger Muaythai ยังวางแผนขยายตลาดสู่ต่างประเทศ
ก็เดี๋ยวในเดือนมีนาคมนะฮะเราเองเนี่ยก็จะขยายไปที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับเราจะไปเซ็นสัญญาเดือนมีนาคมนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ไทเกอร์ออกสู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็คงไม่ได้หยุดแค่นี้นะฮะในอนาคตก็จะมีที่รัสเซียที่อินเดียนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นในยุโรปอเมริกาแล้วก็ดูอยู่นะก็คิดว่ามวยไทยสู่มวยโลกจริงๆแล้วคราวนี้ ครบรอบ10 ปีไทยไฟท์นะฮะซึ่งเป็น งานที่อลังการจริงๆนะแล้วก็เลือกเราจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นที่จัดงานนะฮะก็พอดีไทยไฟท์ได้มาเจอไทเกอร์ผมว่าสนุกแน่ครับ
น่าภาคภูมิใจแทนคนไทยที่วันนี้ยิม Tiger Muaythai กลายเป็นยิมที่มีชาวต่างชาติเข้ามาเรียนวันละหลายร้อยคน และช่วยให้มวยไทยยังคงอยู่ตลอดไปกองฤทธิ์รัตนโยธินถ่ายภาพการสิพักดี รายงานจากจังหวัดภูเก็ต
นี่คือทั้งหมดของคนเฝ้ากีฬาครับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อนสวัสดีครับ